สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางช่องนายฮ้อยซี แปดนะครับวันนี้พาพี่พาน้องมาตลาดซื้อขายโคกระบือโนนสวรรค์อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดเฮานะครับเปิดทุกเช้าวันจันทร์กับวันพฤหัสบดีโดยเฉพาะวันจันทร์นะครับพี่น้อง งัวที่เข้ามาหลายในห่างใหญ่กับเข้ามานะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามไปนะครับเดี๋ยวสิลงไปสืบราคาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ซื้อแต่งัวเลี้ยงเนื้อที่ไอ้ท้าเดี๋ยวนี้
ถึงงัวเนื้อเล่นงัวเนื้ออย่างเดียวงัวเนื้อ
เอางัวเนื้อก่อน ครับผม เล่นแต่วัวเนื้อไปเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องชุดนี้เพิ่นก็ไปเอาออกจากคอกแถวๆบ้านเฮาล่ะอาพี่น้องทางปทุมรัฐ มีงัวสิขายก็ลองโทรหาห้อยถาเบิ่งก่อนนะครับเดี๋ยวเพิ่นเอามา เข้าไปเบิ่งซื้อน้ำคอกว่าอ้ายเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ซื้อน้ำคอกนะเอาผมขอเบอร์ฝากพี่น้องในอ้ายมื้อนี้
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เก้าสี่หก
เก้าสี่หก
ศูนย์หกสี่เจ็ด
ครับผมขอบคุณหลายๆครับอ้าย ครับผมมื้อนี้ได้ ตัวผู้นะครับฝากพี่น้องหมื่นเอ็ดนี่แต่เอาไปใส่บุญดีดี นี่ครับทำมือห่อข้าวต้มเอาชุดนี้ไปเลยนี่ <laughs> ตัวละหลายปันใดกว่าครับอ้ายนี่ หาพันหาห้องไว้เนาะ โอ้ มาถือแห้งคักแห้งเนี่ยแต่อ้าย วาง สามสี่ปีขึ้นหลังมีแต่บักหมื่นกว่าหมื่นกว่านะครับ หาพันหามือห่อข้าวต้มนะครับว่าต้องขาดอกหมูขางัวสู้พี่น้องกินรถ <laughs> ไอ้มาแต่บ้านไหนครับนี่ หอดงคังไง ไม่บ้านพี่น้องผมตัวนี้มานำไอเอ็มบ่ ทีม ทีมงานไอเอ็มบ่ มีบ่นี่ มีร้อยจังสี่เรื่อยๆบ่ไอ้ ไอ้ครับอ๋อมีมาเรื่อยๆอยู่ ครับผม ชุดจังสี่แหละพี่น้องหาพันหาเนาะ บ่ทันตัวบ่ทันตัว กันได้โตวางสี่พันนี่มวนเลยนี่ พาสี่เลย <laughs> ไอ้สะดวกให้เบอร์โทรไว้บ่ เอาเบอร์เบอร์ผมขอเบอร์ไว้เนี่ยฮะผมได้ติด
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
เก้าเก้า
เก้าเก้า
สองหก
สองหก
เก้าศูนย์เก้าครับ
ในห้อย
ห้อยติ๊กครับ
ขอบคุณห้อยติ๊กหลายๆนะครับพี่น้องเอาไปใส่มือบุญนะครับโดยเฉพาะบุญบังไฟนี่ ส่วนจังหาคนรถ ครับผม รอยเลี้ยง รอย กินเหมี่ยงนะครับรอยกินเหมี่ยงถูกๆผมขาตั้งกองก็มีปัญหานะครับ โตซ้ำช่างมองไว้สี่สิบห้าพี่น้องเอ้ย สายงามๆนะครับ มีรอยเกือบร้อยห้าสิบบวก
นี่เรือเจ้าของเขาว่าแม่นติดง้อไปเพิ่นถามอยู่นี่
นี่ครับสวยๆเลยทีมงานพอเทศนะครับ ตัดสินใจไปพี่น้องสายง่วงงามนะครับแต่ก่อนมีแปดสิบห้าพอรุดแต่ตอนนี้ลดกระหน่ำห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือสี่สิบห้า เออ สะอ่อน ครับผม พี่น้องถามว่าถือบ่นะครับผมเลยตอบได้เลยว่าถือคักนะครับ แต่ก่อนนี่ไข่บ่เพิ่นบ่ห้องแสนนะครับธรรมดาละ ช่วงขาขึ้นกับขาลงนะครับพี่น้องเอาเงินท่านกับท่านนะ เอามาจากโตครับประเทศมานี่
เอามาสองคมขายไปแล้ว
อืม เหลือโคมนี่โคมใหญ่ สวยๆเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยหนังดี มีเกือบร้อยห้าสิบบวกเพียงหน้าผากผมเลย โอ้ ใหญ่ๆงามๆเลย เอาประเทศผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกเก้า
สองเก้าสี่เจ็ด
ขอบคุณหลายๆครับพ่อ กับผมพี่น้องว่าต้องแปลกตาเนาะครับเมื่อมือวานกับมือเช้าเห็นอยู่อันคอกงัวในหอยซีแปดนะครับนี่แหละหมอหมอประจำคอกในหอยซีแปดหมอจูนสวัสดีครับ ได้มาจากตัวมือนี่
ได้มาสามครับ
เหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียว
เด็ดเด็ดฝากพี่น้องห้องไว้หลายปันไดครับหมอจูนเนี่ย
เจ็ดพันหาครับ
หมื่นหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้า
ร้อยครับ
พี่น้องเอ้ยเบิ่งงัวตัวละหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท ผมตัวนี้น่าจะสูงประมาณเท่าใดหมอจูนวะ ร้อยสี่สิบอยู่นะ ร้อยสี่สิบ หัวโล้นจากการทำเขามา จะบอกได้ว่าหมอจูนเห็ดเขาเองตัวนี้ฮะ เห็ดไปเห็ดจะหน่อยแล้วก็น้ำซื้อมาพร้อม
ลูกปีศาจแดงครับ
ลูกปีศาจแดงนะครับปีศาจแดง พี แซด หนึ่งสามศูนย์จะบอกได้ว่าผสมเองพร้อม
<laughs> บอกครับ
<laughs> ตัวนี้ว่าท่านได้ผสมนะครับ โอ้ โครงสั่ง ขาทกขาถอนนี่รับประกันอยู่เนาะครับผม อู้สะอ่อนสะอ่อนเบิ่งเด้อพี่น้องถือบ่ถือเบิ่งว่าตัวนี้เอารถ สมัยก่อนห้องสี่หาหมื่นบ่อายเลยพี่น้องทุกมื้อนี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยังพี่พี่น้องยังบ่ทันมาไกลอยู่
ก็ได้อีกครับ
<laughs> ต่อได้อีกเนาะเอาเว้ามองถือใจรถ กับผมเทิงรักษานะครับในเขตปทุมรัฐแถวพยัคฆ์นี่ไปบ่หมอจุน ไปอยู่นะครับเพิ่นเป็นอาสาอยู่ทางพยัคฆ์เฮาพุ่นละแต่ว่าบ้านก็สิอยู่บ้านในห้อยสี่แปดละ อ่ามีเขตรักษาเขตผสมเอานม เอานมให้กินนะครับปรึกษาได้ทั้งสื่อทั้งขายจูนหน้าขอเบอร์เป็นทางการนะ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
สี่สามหนึ่ง
สี่สามหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดหกสองครับ
กับผมขันโทบติกับทักมาหาในห้อยชี้แปดได้นะครับเดี๋ยวผมจะโทรหาหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยต่อรองได้ กับผมจังโคมนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นห้องไว้ สองหมื่นห้าพันเนาะสองหมื่นห้าพัน พอแอร์ยังต่อเพิ่นอีกอยู่เนาะครับพอแอร์กำลังต่ออยู่ พี่น้องว่าถึงคือแพงบัดนี้งัว แม่มีร้อยสี่สิบบวกนะครับ แม่น่าจะเขาตู่ธรรมชาติเขาโลนธรรมชาตินะครับ ผมเพิ่นกำลังต่อรองราคากันเด้อ <laughs> ห้องไว้งีมหากันยังต่อกันอีกอยู่นะครับเบ้า แต่ตัวนี้ตัวเดียวกับพอแห้งแล้ว ไปแถมลูกอีก ผมเพิ่นเปลี่ยนเข้าใหม่มันจะเป็นเสือกวะนะ ทีมงานพอแอร์กำลังต่อนะครับ สองหมื่นห้าพันบาทนะครับคือสิบรอดดอก
ไปดิ
ตัวตัวละจักร้อยกว่า
ตัวละห้าพันหนึ่งร้อยบาทครับ
ห้าพันหนึ่งร้อยบาทตัวผู้เบิดบ่อา วัวผู้นะครับวัวผู้เอาไปปล่อยใจหยา ปะ หมูร้อยเลี้ยงว่ามีบ่อาบ่มึน
มื้อนี้ว่าได้มีครับว่าได้มาครับ
อืม
ร้อยเลี้ยง
มีแต่ร้อยเอาไปใส่
ร้อยร้อยร้อยขุนครับ
ครับผมสำหรับพี่น้องนะครับเบิ่งมาหอดตอนนี้แล้ว ร้อยกินเมียงนี่หลายเด้ตลาดโนนสวรรค์เนาะ หาพันหาพันนี่บ่ท่านต่อเพิ่นห้องไว้ให้ต่อล่ะนี่ สองตัวนี่หมื่น เพิ่นคือสิบ่เอาหอดหมื่นดอกตีเนี่ย อาผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งสามเก้า
หนึ่งสามเก้า
สามศูนย์เก้าแปด
นายห้อย
จอยครับเมืองสวง
ครับผมขอบคุณอาจอยหลายๆนะครับปล่อยลงรถบ่ได้พี่น้องต้องขออภัยขันร้อยนี่ปล่อยลงรถนี่เขาปลาหายแว่มเลย <laughs> ขอบคุณหลายๆอาจอย
ครับสวัสดีครับ
ครับผมตัวยี่พ่อน
เอามาสิบกว่าตัว
มี เหลือสองตัวนี้ ตัวนี้มันติดเล่แถม น่าจะเขาโลนอีกนะพี่นางเอาไป
ล่ายังที
ใส่เล่ใส่กัดใส่กิวไปเลยนะครับตัวนี้ตัวนี้เพราะ พัฒนาต่อบามันได้อยู่ ครับ ราคาห้องไว้ให้ต่อนะพี่น้องนะนี่
หมื่นสองพันห้า
สองพันห้า ตกตัวละหกพันกว่าบาทพี่น้องโอ้ คิดหอดพอนลาเด้บัดนี้ คิดหอดพอนลาเด้งวดตัวนี้ หกพันห้านี่ที่พ่ออยู่บ้านไหนก็
บ้านทุ่งแดงครับบ้านทุ่งแดง
จตุ ครับผมทีมงานดงแดงจตุนะครับมื้อนี้เอามาสิบกว่าเหลือสองนี่แหละ
ครับเหลือสองตัว
เอาอีพ่อผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้นะ
เจม เอาเบอร์โทรพนักงานเร็ว
<laughs> ทีม
มีโทษพอแบบมันหลาย
ครับผม เดี๋ยวจังใดกะเดี๋ยวผมติดต่อที่หลังนะครับ ฝากพี่น้องมาเลือกเอาโลดคุณพ่อหยังก็
พอเสี้ยนครับพอเสี้ยน
พ่อเซียนบ้านดงแดงนะ ขอบคุณหลายๆนะยี่พ่อนะมีโอกาสให้ลูกให้หลานไทยทำน้ำกันตลอดขอบคุณครับพ่อครับ เป็นยังไงนะครับ บรรยากาศตลาดซื้อขายโคกระบือโนนสวรรค์อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันจันทร์นี่พ่อแม่พี่น้อง เขตปทุมรัฐเกษตรวิสัยนะครับ หรือจอมพระนี่ มาเลือกเอาได้เลยนะครับ มีทุกไส้ทุกราคาหรือสิมาขายห่างไงเพิ่นกับเขามาตลอดนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับมื้อนี้ฝากพี่น้องไว้สำนีก้อนนะครับ เอาไว้พอกันคลิปหน้าสนามหน้าขอบคุณหลาย ๆ ครับ